สวัสดีค่ะนัทประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้วนะคะ วันนี้นะคะนัทจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ จะเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ จะเป็นปี 14 นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไฟน้องกันเลยดีกว่านะคะ ไฟน้องนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วก็กระจังหน้าน้องนะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราแต่งแม็กมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตรงกระจกด้านข้างน้องนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาพาดูรอบคันนะคะ นี่นะคะ เรามาดูซีรีส์ยางกันก่อนเลยนะคะ ซีรีส์ยางของน้องนะคะ 285/40 ZR18 นะคะ เป็นขอบ 18 นั่นเอง ถือว่ายาง ยังใหม่และสวยมากๆเลยค่ะเราแม็กมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ไฟท้ายน้องนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วตรงมือจับนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะสวยกันแค่ไหนกัน ไปเลยค่ะ ตรงมือจับนะคะ ก็ยังเป็นโครเมียมอีกด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ จะเจอกับกระจกไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มี central lock นะคะ แล้วก็มีที่ ปิดกระจก ด้านคนนั่งนะคะ กันเด็กเปิดกระจกนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับกระจกซ้ายขวาหรือว่าพับกระจกนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะมี Defi ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ เลขไมล์น้องจะอยู่ที่ 113,324 กิโลเมตรเองนะคะ ปี 14 ถือว่าวิ่งไปน้อยมากนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของน้องนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็เรามาดูวิทยุกันก่อนเลยนะคะ วิทยุน้องนะคะ สามารถฟัง AM FM MP3 หรือว่า CD นั่นเองนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ สามารถเสียบ AUX แล้วก็ USB ได้นะคะ ส่วน Air นะคะจะเป็นมือหมุนนะคะ ปรับได้ตามใจชอบของลูกค้าเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวแปลงนะคะ จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ นี่นะคะที่เก็บของของเขานะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะคะ และเบาะน้องนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ด้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็สะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาเปิดแคปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ คนนั่งก็ยังเป็นเบาะหนังนะจ๊ะ บอกเลยว่าข้างในเนี่ยสบายกว้างขวางมากเลยนะคะ ดูคอนโซลข้างหน้าค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ผ่านการวิวมาเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ เป็นรถบ้านของจริงนะจ๊ะ มาเดี๋ยวนะจะพามาดูหน้าเครื่องนะคะค่ะน้องจะเป็นเครื่อง 2.5 นะคะ หรือเป็นเครื่อง 2005 นั่นเองนะคะคันนี้จะเป็นปี 14 นะคะ ราคาน้องจะอยู่ที่ 435,900 บาทนะคะ เป็นปี 14 ผ่อนประมาณ 8,000 นิดๆนะคะ 84 งวด 7 ปีนะคะ ใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดได้ที่ 0824274473 นะคะ หรือว่าเพจประเสริฐผลยุทธคาสาขาลาดหลุมแก้วนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ประเสริฐผลยุทธคาสาขาลาดหลุมแก้วนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางใหม่อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่องทาง TikTok นั่นเองนะคะ ชื่อประเสริฐผลลาดหลุมแก้วนะคะ วันนี้นะคะนัทก็ขอจบการรีวิวนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย